สวัสดีจ้า เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก มื้อนี้ก็มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล เด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินหยังน้อน้องกัน
มื้อนี้พาพี่พาน้องไปไสครับมื้อนี้
ไปเมือง
เอา <laughs> คือว่าไปเที่ยวทะเลแม่นบ่ครับ ไปเที่ยวทะเลมาทะเลอยู่ไสทะเลอยู่ตลาดครับมื้อนี้ได้เป็นตำปูมาครับแม่นกตำปูมาให้ครับเบิ่งตัวใหญ่ๆครับนี่สุกเนาะสุกอยู่บ่หรือเสาร์อาทิตย์แล้ว
สุกจ้ะ
แกมกับ
มีข้าวปุ้นนำ
แคบหมูครับทางนี้ ข้าวปุ้นบ่มีหมูยอครับ
แคบหมูใหญ่ๆเลย
นี่ครับแคบหมูใหญ่ๆครับ ขายคือเก่า
เอ้ยกินคำหนึ่ง
ทอดแล้วก็เอามากินเลยครับ นี่แบบหอมๆเลยบ่ครับ
หอมๆ
อ้าวมีคนลักกินเหรอ
ยังอุ่นๆอยู่ครับนี่ เอากินแล้วบ่เดี๋ยวนี้หิวห่วยแซ่บๆครับนี่ครับทางเด็กชายระเบ้อนี่เอาหมูยอมาให้เพิ่นแกมนำ
ฉันหิว หิวไม่ได้หรือไง
หิวไม่ได้ไง
หิวแห้ง มามาแต่โรงเรียนหิวข้าวว่าซั่นจัดเลยครับ
เอามา
หิวก็ได้ มีมักถั่วพูครับทางนี้เบิ่ง
อืมจับ
แล้วก็
มักถั่วพูอ่อนๆ
จับ
ไปแซ่บก็
เขือ
จับ
ลงมือเลยครับบาดนี้
จับ
มะเขือจ้ะ
อืมอืม
หืมนี่นะเป็นตาชำ
อืม
มาครับแซ่บๆนำกัน
กันเป็นทหารตึงตึง
อื ม
หืม
กันเป็นนรกตึงตึงตึงกันกันมีปืนนรกนำตึงตึง
อืม
กินครับกินจักหน่อยพอดำกินเบิดปลาได้หมูยอ
อืมเอ้าเอวนักกินแล้วมาตาม
เอากินนำกันครับ
อื
แซ่บๆ
มอืมอืม
ครับหมูนำเด้อมื้อนี้
จ้าจ้า
แคบหมูกรอบๆใหม่ๆครับ
ก็กินขับ
นี่โอ้ระเบิดเข้าตอนใหญ่เลยครับ
เอาตัวหน่อย
เอาไงเฮีย
อืม
ตัวกันมันมีสองตัว
มันดองจ้ะ
เอาครับเอาแมงวันมาแล้ว
นี่จ้ะ พี่น้องมักแบบใด
อืมดองคือกันเลยแต่บ่ตกดิน
มักเบิดคือแบบเพิ่นว่า
ฮ่าฮ่า
เบิ่งให้พ่อดำลองนำแหน่
อืมอันนี้แบบติดเนื้อจ้ะ
แบบนี้แบบแบบ
อือหือ
พริกจุกหน่อย
หืมแซ่บคือเก่าครับ
อืม
เอามามาแกง
อ่ะให้กัน
กรอบทะลุจอ มื้อนี้จักโลก
กรอบทะลุจอมื้อนี้ให้จักโลครับ
ร้อยลูก
ร้อยโลกจ้ะ
หืมหวานขนาดครับมันสด
กัน หนักกันสิพันโล
มันกัดในพันโลก
อืมกดใหม่แล้วจ้าฮอดร้อยโลกก็พอ
ให้รู้ให้ชี้โลกกันนะกันให้ฟันโลกเลย
อืม
พันโลกนำกันครับ
บ่ดำ
หึ
เป็นหยังน้องกันคือได้ชื่อกัน
เลาบ่หล่อ ก็เลยได้ชื่อกัน
กระดาษก้องกันที่ชื่อชื่อชื่อนั้นไม่กันในเด้อกันอยากเรียน
ชื่อไผ นักเรียนไผพี่น้องถามมาน้องวุ่นน้องวายอายุจักปีแล้วเพิ่นว่า
สี่ปี
สิบเอ็ด
หืม
สิบสองจ้ะ
สี่ปี สี่ปีสมองครับสี่ปี
แซ่บ
คนจอยนี่สิขึ้นมหนึ่งแล้วครับ ปิดเทอมเปิดเทอมใหม่นี่ขึ้นมหนึ่ง
ในกันน่ะ
น้องกันยังอยู่ปขี้มูไหล
หืม บ้า
<laughs> แม่นแล้ววะปขี้มูไหลเนาะอืมแตงครับแซ่บครับแซ่บครับ
หือ
พี่น้องมา
อืมหอมมาก <laughs>
อยากจะไป
โต๊ะมันเดือง <laughs> พี่น้องเพิ่นแซวคือกินหลายคนแท้เพิ่นว่า
ข้อยดังนะข้อยยิง
<laughs>
ข้อยบ่ได้ยิงดอกจ้ะ แต่ข้อยขี้คร้านตอบ แต่คอมเมนต์ก็ตอบ
ก็ไม่ยินหรอก
หือ
ก็ไม่ยิน
แซ่บบ่ครับคนจอย
แซ่บจนบ่ปากบ่ติงเลยพ่อดำ
ครับ อืม
ว่าซ่าน
น้องกันเอาบ่ครับ
คือกิน
อืม
คือบ่กินแบบ ข้างหน้าแบบนี้
รสชาติพอดีครับ
อืม
ความเผ็ดความนัว
อืม
โอ้ยเนื้อปู
เจ๋งเจ๋ง เอ้ยเอ้ยระวังระวัง กลับมัน
ตำปูม้า แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เป็นบ่กันกินกันกินเนื้อมันแล้วเด้อ อืม
แคบหมูกะแซ่บ หมูยอกะแซ่บ เอาวุ่นผู้ตอบคอมเมนต์พี่น้องคอมเมนต์ว่าได้แหน่ครับ
อืม
ก็ บางเทื่อก็ถามอายุจ้ะ
อืม แคบนะแคบหมูเรา
ไปกันน้ำ เอาแบ่งกันน้ำอืม
เขาแบ่งอยู่
แบ่งกันนำ
แซ่บแฮงบ่ปากบ่ติงพู้นน่ะ
เทื่อหน้ากินบ่ต้องแบ่ง
น้องกันเป็นคนขี้ถี่เด้อจ้ะ
หือ น้องวุ้น กินข้าวอยู่คือเว้าเรื่องนี้
แม่นหยัง
ก็กินให้หมดละ
น้องกัน คือน่าบ่แบ่งแหละ
มื้อนี้นอนอิ่มครับระเบ้อ อืมกินเผื่อครับ
เนื้อในอ้วนอ้วนเน้นเน้น
เนื้อหลายเนาะ
อืม กันหม้องใดก็มีแต่เนื้อ
เนื้อหลายแซ่บนำ
เนื้อผงเลย
คนจอยสิปิดโรงเรียนแล้วบ่ครับ
ยังจ้ะ
กำลังบ่
โควิดก็ระบาด โรงเรียนทางพี้บ่ทันปิดเลยครับ ยังไปโรงเรียนคุมื้ออยู่ น่าสิปิดมื้ออื่นเนาะ
บ่จัก
กันยัง
บ่แม่นจ้ะ วันที่ซาวห้า
ยังบอกไปเลย
ครูบอกบ่
เอ้ยมันนั่นน่ะฝนตก
บ่อยากคุยกับน้องกันนะ
หาดูดกินเนื้อนำกาบมันครับ มีเดะ
มีมี
แม่นกาบใหญ่ใหญ่
เนื้อในนิ่มๆ
น้องเห็นบ่ติดเหนือเลย
อืมขายให้เพิ่นนะครับ
ตุกจ้ำ หวี
ดำ
หือ
ดำกบลงหน้าฮะกบลงหน้า
กบลงนาว่าซั้น
กบอยู่ไสลงนา
ฮะกระตัก
กบลงนาปลาลงน้ำ
ฮะไปลงน้ำแต่กบลงลองเสียงมา
เผ็ดเดะ
กกไม้
<laughs> กินไปกินมาก็เผ็ดเดะ
กกไม้กกไม้มีมีหยังมีหยังบ่ดำกกไม้ตัวนั้นนะปลาทูบ่
มักปาล์ม
พี่น้องว่าภาคใต้ ถ้าบ่บอกว่าเป็นสวนปาล์ม
ลางคนเพิ่นเข้ามาติดตามใหม่ครับ เพิ่นบ่จัก เพิ่นว่าอยู่จังหวัดใดเพิ่นว่า
ตัวนั้นนั่นล่ะอันนี้ไอ้กระแมนอันนี้กระแมนกระดำ
อยู่
เดาเดากันไปอันนี้อันนี้เด้
อยู่สุดเขตครับ สุดเขตประเทศไทย มุกดาหาร
อกากนอนกินอ่ะ
เป็นงู
อื้อหือจวดครับจวด
อยากนอนกินนู่อืม
เอานั่งดีๆครับ
เฮ็ดดีดีจ้ะ
เอาเอาเอา
อืม ลองเบิ่งแซ่บครับ เอาบ่ ลองเบิ่งอยู่บ่ น้องระเบ้อบ่ได้กินแนวแซ่บนำหมู่แล้วเป็นจานเผ็ด <laughs> ว่าสิจ่งไว้ให้อยู่ครับ ลืม
กันกิน
น้ำตาแตก
ทั้งเผ็ดทั้งเอ็นเนาะ
ไอ้ว่า กินกับหมูไอ้ว่ากินกับหมู
อืม ต้องการกินเบิดปลาโลดเนาะ เนาะ เอิ้น กินเบิดปลาอีหลีครับบาดนี้ หือ เอ้า อืม <laughs>
แขนแคบหมู
แซ่บๆแบบนี้น้องระเบ้อพันโลกเลยครับ
อื้อ
อืม
เอื้อ
อ่ะโดยการก็แล้วอ่ะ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 
อือหือ หมด หมดมาแต่ไส
บ่รู้
หมดกินของเราแหละ หมดหลายครับ โอ้ย เปลือกมันดอกอันนี้ เล็มกามมันครับ ว่าสิตำบ่เผ็ดก็จวดเติบ ถูกเลขถูกเบอร์อยู่บ่ครับมื้อนี้ <laughs> เชื่อคำน้องวุ่นน้องวายบ่ถูกดอก อวยพรมื้อใดก็ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อบ่
แต่ผลที่ได้
พ่อดำเว้า
ส่วนมากพ่อดำเว้าจ้ะ
แม่นจ้ะบ่อื้อหือ
โนโน
สิบห้าโตครับมื้อนี้
และ และและพยายามกัน
ได้กินพู้นละจักโตแล้วครับ
เพราะฉะนั้น ค่อยยำค่อยคน
หลายอยู่จ้ะ
คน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 ยำแห้งให้คนชนะปะ
อืม เอาน้องกันยำแห้งๆครับ
คันคือหยำคอยแท้
บึ้ง
ใหม่ๆกรอบๆครับ
เย้ได้ชนะ
เอ้า
ฮะ เล่นอยู่คนเดียว
ชนะวังใดเป็น
ชนะบางปาก
สุดยอดเลยครับ
ให้รางวัลบ่
อืม ให้
บ๊ายบาย
เมื่อพ่อดำสิให้รางวัลเด้อครับเด้อ
<laughs>
รางวัลคนยำแคบหมูดังเพิ่นว่า
อืม รู้แล้ว
กับมื้อนี้ไผขายแคบหมูได้หลาย ให้รางวัลนำ สิได้ขายจักโลน้อมื้อนี้
พี่น้อง ซอยซื้อแคบหมูซอยน้องวุ้นน้องวายและน้องกันกับพ่อดำแหน่เด้อจ้า
อืม บ่รวมน้องกัน บ่รวมน้องกัน
บ่รวมน้องกันก็ได้จ้า เพราะว่า
น้องกันขี้ดื้อ
ขี้ถี่
บ้าเป็นถือปืนกะกะว่างปืน
ถุงก็บ่ได้แพงหรอกจ้า
อื
ถุงละร้อยห้าสิบ
ม
สองถุงก็สองร้อยห้าสิบจ้า
เฮ็ดดีดีครับ เฮ็ดดีดีครับ
อะไรครับ
ถ้าว่า
เผ็ดครับ
สี่ถุงก็คือโลหนึ่ง
กันกัน
ก็ สิประมาณห้าร้อยห้าสิบจ้า
ปลายทางเด้อ
ส่งฟรีถ้วย ดุทั่วประเทศจ้า ถ้าว่าบวกปลายทางก็เป็นห้าสิบบาท
เอื้อยครับ เอื้อยใส่หน้าแม่แน่
บวกอีกห้าสิบบาทจ้า
บวกอีกสามสิบบ่แม่นติ
ห้าสิบครับ
นี่คนมันเซียน
เพิ่นซอยตอบคอมเมนต์ครับซุมื้อ อาจสิตอบช้าแหน่ เอาซอยกันแม่นี่นะยังอยู่สองสามตอน
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
สิขายแคบหมูท่า
เผ็ดครับ
แม่นจ้ะ
กินไปกินมา
น้ำเบิดแล้วนะ
นำก็เบิดอีก
เอาดำ
บ่ครับ เอาโลดเอาโลด
เอื้อยเบิ้งแคบหมู
เอาอีกบ่แคบหมู
แคบหมูเอื้อยวุ้น
เอส
อีก
อืม
อีก อีกน้ำ ก็เดี๋ยวมึงพอตามอีกอ่ะ
กินแคบหมูดีกว่า
อือเป็นเซฟ
อืม สุดยอดครับ
เอาเขียวหมูล่ะอือ เขียวหมู เขียวหมูอยู่นี่เอ้ยไป
อืม
อืมกันบ่กินผักเลย พี่น้องบอก
เฮ็ดดีๆอืม
กันบ่กินผักเลย พี่น้องบอกนะ
อืม
อืม
น้องมายกินอยู่บ่ครับ
กินจ้ะ
พ่อดำก็บ่ได้กินเลย <laughs> อืม
มื้อนี้น่ะบ่ บ่เป็นหยังจ้ะ
อ่า
อืมอืม
อืม
เอาให้ระเบิดนะครับ
อ่ะ
เกือบ
นั่นมันอยู่ดิวเลย
อืม
อืม หวานหมกแตงก็ได้
โอ้ย
น้ำเบิด ก็ช่างบ่กินอีกดอกบัดนี้ บ่บ่กินอิ่มแล้ว เซาเผ็ดซ้ำ
กินผักสิ
ก็ใส่กินผักเย
เซาเผ็ดแล้วก็จั่งว่า
กินอันนี้เข้าไปอีก
้ก็จะโตแล้วเร็ว
หมอที่ใหญ่หรือบ่ อันดึกไปยังบัดนี้ เบิดแล้วบ่
ให้มันหวาน
ยังแซ่บอยู่เลยเดี๋ยวนี้อืมครับช่ำๆฝากพี่ต่อน้องเฮากินเพื่อได้ครับ
พ่อดำช่วงนี้คือบ่ได้กินกุ้งเลย
พ่อดำ
อืม
ช่วงนี้คือบ่ได้กินหมูหัน ฮอด
พยายาม
ฮอดหมื่น
อืม
พยายาม
แล้ว
พยมาน
ฮอดห้าหมื่นหกหมื่น
อืมก็อย่า
พ่อดำก็ยังบ่เลี้ยงหมูหันเลย
ห้องกะ นี่นี่
แม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะพี่น้องเนาะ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 
หมูนะพ่อดำบ่แม่น
<laughs> เอา
นี
หนู
่
แม่น
เอาเป็นว่า
บวกหนู
ฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์แม่ครับให้มันฮอด แปดหมื่น ก่อน
โอ้ย
ทางเพจก็ยังอยู่ เจ็ดหมื่น กว่าๆบ่ฮอดแปดหมื่น
โอ้ดำ
จักเทื่อ
นี่
ขนาดแคบหมูน้องวุ้นขายซอยตอบซอยเด้อ
นี่ โอ้ย
เอาขายแคบหมูได้ละหลายโลพ่อดำสิเลี้ยงดอก ขายแคบหมูเด้อ
เอาจักโลขึ้นอะจักโลขึ้นอะ
สิบโล ยี่สิบโล ร้อยโลพู้นแหละ
มื้อนี้ให้มันได้สิบโล ถ้าได้สิบโลสิเอาหยังให้น้อ
สิบโลให้หมูหันตัวหนึ่ง
กับหนูหัน
แม่น
หมูหัน
หนูหัน
หนูหันกับหมูหันนำจ้ะ
หมู
เอา
หมูหันตัวใหญ่ๆ
แซ่บๆบาดนี้พ่อดำก็สิลุกไปกินน้ำอยู่รถพู้นแหละครับพ่อดำบ่ได้ถือมาเผ็ดอยู่ครับบ่แม่นว่าบ่เผ็ด แซ่บๆมื้อนี้เนาะแต่ว่าก็ยังดีครับเด็กน้อยที่ยังกินนำได้ เอาเป็นว่าฝากไว้ในเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจพี่น้องผู้บ่ถูกเลขถูกเบอร์ก็บ่เป็นหยังครับ หัวหน้าเอาใหม่
พ่อดำ พี่น้องบอกว่าพี่น้องถูกเดะ
บ่เอา
ถูกกิน
จะจะไปเล่นกับพี่น้องก่อนน่ะ
ครับ ถูกบ่ถูกก็อย่ามันดอกครับ
พี่น้อง เล่นกับกันเลย
เงินเนาะ เอาเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับร่ำๆรวยๆครับไผเข้ามาเบิ่งคลิปพ่อดำน้องวุ้นน้องวาย
พอทำกันอยากเล่นกับพี่น้อง
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ